ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ 5-30%เลยนั่นเอง แถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่จะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันนี้เคยสอบวันนี้นะเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการอัปเกรดค่าพลังตัวละครนะครับให้มันพุ่งขึ้นแบบสูงมากๆเลย และก็ต้องบอกก่อนว่าบางทีตัวละครเราดาวเท่ากันแต่ status ไม่เท่ากันเนี่ยเหตุผลหลักๆเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้นั่นเองนะครับอันดับแรกเลยไปที่ตัวของเป้ครับ และก็ไปที่วิญญาจารย์นะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าในตอนนี้เนาะตัวเกมเปิดมาแล้ว 4 วันใช่ไหมครับ ตัวละครทุกตัวจะถือว่าตัวละครเป็นธรรมดา เป็นตัวละครธรรมดาทั้งหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวในวันที่ 7 หรือวันที่ 8 ของเกมเปิดนี่แหละนะครับ มันจะมีตัวละครระดับพิเศษเป็น 6 ปีเข้ามา ซึ่งตัวนั้นจะสามารถแปลงกายแท้วิญญาณยุทธได้ตั้งแต่ turn แรก แตกต่างจากตัวละครทุกตัวในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น rank R SR หรือว่า SSR ก็ตาม ถ้าเพื่อนๆยังไม่อัพตัวละครเลย จะสามารถแปลงกายแท้ได้ใน turn 3 ถ้าอัพมาเป็น 2 ดาวเหลืองจะสามารถแปลงกายแท้ได้ตอน turn 2 อันนี้คือข้อจำกัดของตัวละครธรรมดาทุกตัวเลยนั่นเองนะครับ แล้วการอัพดาวเนี่ย มันจะมีขั้นของเขาก็คืออัพ 2 ดาวเหลือง จะเพิ่มค่าวิญญาณยุทธ50 แต้ม 4 ดาวเนี่ยจะปลด passive ของแต่ละตัวไม่เหมือนกัน 1 ดาวแดงจะเป็น passive ที่จำเป็นที่จะต้องมีทุกตัวละครนะ แล้วก็ 3 ดาวแดงเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกที่เหมือนกันทุกตัว และก็สุดท้ายคือ 5 ดาวแดงจะเป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างขี้โกงมากๆในแต่ละตัวละคร เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะอัพดาวเนี่ยนะครับ มันจะต้อง 2 ดาวเหลือง 1 ดาวแดง 5 ดาวแดง แล้วสุดท้ายคือ 2 ดาวเพชร 2 ดาวเพชรเนี่ยจะเป็น end game ของตัวละครแล้ว เพราะว่าปกติการใช้ skill ของเราเนี่ยจะต้องใช้ 3 เกจลูกไฟใช่ไหมครับ ถ้าอัพมาถึง 2 ดาวเพชรนะครับ จะสามารถลดเกจการใช้จาก 3 เหลือ 2 ลูกไฟได้ ตัวละครเราจะสามารถใช้ skill ได้ตั้งแต่ turn แรกเลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือค่อนข้างโกง บางทีเนี่ย เราตี turn แรกใช่ไหมเก็บไป 2 ลูกไฟนะเราใช้ skill ได้แต่อีกฝ่ายถ้าใช้ 3 ลูกไฟเขาไม่สามารถใช้ skill ได้นะ อันนี้คือข้อที่ค่อนข้างขี้โกงมากๆนะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้หน่อย ตัวละครทุกตัวเนี่ย ถ้าสมมุติมาเป็น 3 ดาวแดงเนี่ย เมื่อเข้าสู่กายแท้วิญญาณยุทธครั้งแรกนะครับ จะได้รับในส่วนตัวของการฟื้นฟูเลือดนะครับ จากเลือดที่สูญเสียไป และได้รับต้านทาน damage 30%แบบเนี้ยจะเหมือนกันทุกตัวละครเลย ประมาณนี้ เห็นไหมแต่ว่ามันจะมีตัวละครบางตัวเหมือนกันอย่างเช่นมารอสูรใช่ไหมมารอสูรเนี่ยหลังจากเข้าสู่กายแท้ครั้งแรกจะได้รับโล่ 50% จากเลือดที่สูญเสียไป เพราะฉะนั้นตัวละครของเขาถ้าสมมติใช้ skill มันจะลดเลือดตัวเอง 50 เปอร์ใช่ไหมแล้วมาเป็นตัวของ barrier 50%ถ้าเข้าสู่กายแท้ใน turn 2 มันก็จะเด้งโล่มาอีก 50%ประมาณนี้ และมันจะมีตัวละครพิเศษอย่างเช่น 6 ปีก ถ้าผมจำไม่ผิด 6 ปีกเนี่ย มันแปลงกายแท้ได้ตั้งแต่ turn แรก แล้วมันจะไม่ฟื้นฟูเลือด แต่จะเป็นสร้าง barrier เหมือนกับตัวของมารอสูรประมาณนี้ แล้วที่ผมบอกว่าตัวละครเนี่ยถ้า 1 ดาวแดงจะค่อนข้างขี้โกงก็คืออะไร ถ้าเป็นถังซานนะครับ 2 ดาวเนี่ยเหมือนกันเลยเนาะเพิ่มค่าวิญญาณยุทธใช่ไหม4 ดาวเนี่ย ถ้าค่าวิญญาณยุทธ10 แต้มเพิ่ม damage ให้ตนเอง 5% ถ้าโดยปกติแล้วตัวละครจะมีเกจวิญญาณยุทธอยู่ที่ 100 แต้ม damage จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 50% แต่ถ้าสมมุติเป็น 5 ดาวแดงเนี่ยถังซานจะสามารถเก็บเกจกายแท้วิญญาณยุทธได้ 200 นะ และทุก turn จะเด้งมา 50 แต้ม เพราะฉะนั้น damage ของถังซานจะขึ้นมาเป็น 100% เลย และ 1 ดาวแดงครับ ตัวละครถังซานเนี่ย ถ้าโดน damage ถึงตายเนี่ยจะเป็นอมตะ 1 ครั้งพร้อมกับเด้งเลือดมา 30% เพราะฉะนั้นจะเป็นตัวเดียวในเกมที่เป็นตัวธรรมดา ที่จะไม่โดน one shot ตายจากตัวละครระดับพิเศษ อันนี้ถือว่าค่อนข้างโกงมากๆเลยนะครับ และ 5 ดาวแดงเนี่ยบอกไปแล้วใช่ไหมเมื่อเปรียบเทียบกับตัวละครตัวอื่นๆเหมือนกันนะ อย่างเช่นมารอสูรมารอสูรเหมือนกันเลย 2 ดาวเนี่ยจะเพิ่มเกจวิญญาณยุทธ50 แต้ม และถ้าเป็น 4 ดาวเนี่ยหลังจากที่ได้รับโล่ครั้งแรกลด damage 40%ถาวร ตัวแม่งจะเก่งมาก การที่จะได้โล่ก็คือต้องเก็บใช้ skill 3 ลูกไฟใช่ไหมครับ ในการใช้ skill ก็คือลดเลือด 50 เปอร์สร้างเป็น barrier ใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนๆอัพเป็นถึง 1 ดาวแดงนะครับ ปล่อย skill วิญญาณยุทธครั้งแรกไม่ต้องเสีย CP ก็คือตัวของเกจลูกไฟนั่นเอง เพราะฉะนั้นมารอสูรจะเป็นตัวเดียวในเกมที่เริ่มต้นมาในตอนนี้นะ สามารถใช้ skill ได้เลยนั่นเองนะครับ ฟึบตูมเลยประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนตัวของ 5 ดาวแดงเนี่ย เมื่อเราสร้างโล่ให้พันธมิตรเนาะพันธมิตรก็จะได้รับ damage ถาวรเลย 25% ตัวละครทุกตัว เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะมาลองต่อสู้ดู สังเกตเกตนะครับเห็นไหม ลูกไฟมีแค่1แต่มารอสูรสามารถใช้ skill ได้เลย เพราะว่ามัน1ดาวแดง เนี่ยแล้วก็คราวนี้2ดาวปุ๊บ ปกติตัวละครธรรมดาต้องใช้3 gauge แต่ว่าตัวละครพวกนี้มัน2ดาวเพชรมันเลยใช้แค่2ลูกไฟเห็นไหม บวกคี damage แล้วใช่ไหมเสียวอู่2ดาวปุ๊บตีเลยเห็นไหม2ลูกไฟใส่เลย เนี่ยครับนี่ นี่3ฟึบนี่ใส่เลยครับปั้งเข้าไป อันนี้คือความโกงของตัวละครที่ถ้าบางตัวเนี่ยมันเป็น1ดาวแดงเนี่ยมันจะค่อนข้างขี้โกงมากๆอันนี้อาจจะเป็นตัวละคร damage ใช่ไหมแต่คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวละครประเภท support ตัวละครประเภท support เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแม่ถังซานก็ตามเนี่ยถังซานเนี่ยถ้าเป็น1ดาวแดงเนี่ยจากปกติกายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยจะบวกอัตราคี20ใช่ไหมถ้าเป็น1ดาวแดงจะเพิ่มอีก20กลายเป็น40แม่ถังซาน คี damage 30ถ้าแปลงกายแท้ก็จะบวกตัวของคี damage อีก30กลายเป็น60ใช่ไหมถ้าเป็นตัวของพวก support หลงหลงอย่างเงี้ย หลงหลงเนี่ยปกติกายแท้แล้วมันจะบวกลด damage 25% ใช่ไหมถ้าเป็น1ดาวแดงเนี่ยนะครับทุกครั้งที่เริ่ม turn ใหม่เนี่ย เลือดจะเพิ่ม 6% ทับซ้อนได้สูงสุด 54% เพราะฉะนั้นเลือดของทั้งทีมนะ โคตรโกงครับ 1 ดาวแดงเนี่ยจะเป็น complete ของสายฟรีและสำหรับผมนะ แล้วก็จะเป็นพวกอ้าวซื้อขายอย่างเงี้ยจากตอนแรกก็ damage การโจมตีธรรมดา 30% ใช่ไหม เมื่อเราอัพถึง 1 ดาวแดงก็กลายเป็น 60 เปอร์1 ดาวแดงเนี่ยคือ complete ของแต่ละตัวละครและอันนี้เนาะแล้วก็ถ้าสมมุติมัน end game เลยก็จะกลายเป็น 2 ดาวเพชร 2 ดาวเพชรเนี่ยนะครับคือ complete ของตัวละครทุกตัวแล้ว เพราะว่ามันจะลดเกรดการใช้ skill จาก 3 เหลือแค่ 2 เท่านั้น แต่ถ้าใครอัพสุดหน่อยนะครับก็คือ 5 ดาวเพชรเนี่ยก็จะได้รับลด damage ลดลง 30% ถาวร 4 ดาวเพชรก็คือ damage เพิ่มขึ้น อัตราการรักษาฟื้นฟูเพิ่มขึ้น 30% ประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ก็ damage ทั่วไปนู่นนี่นั่นเพิ่มขึ้นนะครับเรามาดูได้แต่ส่วนตัวผมคิดว่า 2 ดาวเพชรเนี่ยคือ complete ของตัวละครทุกตัวแล้วคือถ้าถึงตรงเนี้ยถือว่าพักได้ไม่จำเป็นต้องทำต่อแล้ว แล้วก็การอัพดาวเพชร1ดาวเนี่ย มันจะต้องใช้ตัวละคร3ตัวก็คือมันจะใช้ตัวนี้ 30 เศษ2ครั้ง 30 เศษ2ครั้ง 30 เศษ2ครั้งในการอัปเกรดขึ้น1ดาวเพชรซึ่งมันจะเพิ่ม status อีก 10% ได้ทั้ง status เป็นหน่วย และได้ status เป็นเปอร์เซ็นต์ตอนอัปเกรดดาวด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยเมื่อเราอัปเกรดดาวเยอะๆใช่ไหมอย่างเช่นถ้าเป็นถังซาน5ดาวเพชรอ่ะมันจะสามารถ stack ตัวเนี้ยได้ประมาณ70แต้มถ้าเรา reset ทั้งหมดนะ ได้ประมาณ70แต้มตัวละครแต่ละตัวเนี่ยอัปเกรดไม่เหมือนกันถ้าเป็นถังซานเนี่ยยิ่งตีติด cri มันจะสามารถดูดวิญญาณยุทธอีกฝ่ายได้25แต้มทั้งตีธรรมดาและใช้ skill เพราะฉะนั้น แน่นอนครับอัตราคี20 เปอร์ต้องตัน คี damage 20 เปอร์ต้องตัน และสุดท้ายพลังโจมตีตามกันไป และมันจะเหลืออยู่10แต้ม พลังป้องกัน5พลังชีวิต5ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นพวกตัวละครแท้งหรือว่า support อย่างเงี้ยอันนี้เราก็สามารถเล่นได้ ถ้าถามผมนะ ผมมองว่าพลังป้องกัน ของมารอสูรนะ อัตราบล็อก20ไปเลย แล้วค่อยไปเล่นเลือด หรือไม่บางคนอาจจะเป็นเอาอัตราต้านทาน critical ก็ได้นะครับอันนี้คือกันคีนะก็ได้เหมือนกันอาจจะลดเลือดแล้วมาใส่ต้านทานคีก็ได้อันนี้แล้วแต่ผมว่าอัตราบล็อกเนี่ยดีกว่าถ้าเป็นตัว support หรือว่าเป็นตัวอื่นๆเนี่ยมันก็จะแบบ status ไม่เหมือนกันเราต้องมาดูว่าเราต้องการอะไร ประมาณนี้นะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะอัพประมาณไหนอันนี้เป็นในส่วนตัวของการอัพดาวใช่ไหมแล้วคราวนี้เรามาดูการอัปเกรดตัวละครครับการอัปเกรดตัวละครเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย
น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สิ่ ภายนอก
การเลื่อนขั้นตัวละครนะครับ
ใจของเราเอง
ทุกๆ1ขั้นเนี่ยมันจะบวก cri 3% มาดูได้นะมันจะบวกพลังโจมตีพลังป้องกันพลังชีวิต อัตรา critical อัตราบล็อกสังเกตว่าทุกครั้งที่เราเลื่อนขั้น cri จะบวก3 3 3 3เราเลื่อนขั้นได้สูงสุด9ขั้นนะ เพราะฉะนั้นเราจะมี cri ประมาณ27แต้มเพียวๆเลยประมาณนี้ผมไม่แน่ใจว่าการเลื่อนขั้นทุกขั้นเลยหรือเปล่าหรือว่าการเลื่อนขั้นใหญ่นะ นะประมาณนี้เนี่ยมันจะได้ cri ด้วยอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันเลยเพราะฉะนั้นใครที่เลเวลไปไกลกว่าก็จะมีความได้เปรียบตรงนี้เลยแล้วก็ในส่วนตัวของเรื่องวงแหวนวิญญาณเนี่ยอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะมองข้ามมันจะมีอยู่2สายไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นสายโจมตีหนักเนี่ยจะมีสายหมาป่าแล้วก็สายแมงป่อง skill ไม่เหมือนกันครับ ถ้าเป็น skill ที่1ของสายหมาป่าเนี่ยหลังจากเริ่มต่อสู้ damage ถาวร 14% ถ้าเป็นสายแมงป่องหลังจากต่อสู้เริ่มต่อสู้เนาะลด damage ถาวร 14% ถังซานเนี่ยผมแนะนำว่าเล่นเป็นสายหมาดีกว่าและแต่ละวงแหวนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอันนี้วงแหวนที่1ใช่ไหมวงแหวนที่2หลังจากเริ่มต่อสู้เนี่ย damage ทั่วไปการโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้น 22% เห็นไหมไม่เหมือนกัน ประมาณนี้เพราะฉะนั้นถังซานเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นตัวของหมาป่าไปเลยเพราะว่าเผื่อเอาไปใช้กับ6ปีกนะ6ปีกก็ใช้เป็นสายตีหนักก็เน้นหมาป่าเหมือนกันหรือว่าตัวของเซียวอู่อย่างเงี้ยนะครับจะมีสาย2สายก็คือสายจิ้งจอกแล้วก็สายหมาป่า สายจิ้งจอกเนี่ยวงแหวนแรกก็จะเริ่มต้นต่อสู้ cri rate ถาวร 14% ถ้าเป็นสายตัวของหมาป่าก็ damage เพิ่มขึ้น 14 เพราะฉะนั้นเสียวอู่ต้องเน้นติด cri ถ้าติด cri ได้ตีต่อติด cri ได้ตีต่อเพราะฉะนั้นต้องเล่นเป็นอัตรา critical ประมาณนี้ ถ้าเป็นสาย support ก็มี2สายสายดอกไม้แล้วก็สายงูซึ่งบางทีเนี่ย สายงูอาจจะดีกว่านะเพราะว่าถ้าเป็นสาย support ก็จะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นสายงูเนี่ย มันก็จะเพิ่มอัตราตรงเป้าอันนี้อาจจะไม่เท่าไหร่แต่มันจะมีสายงูที่เพิ่ม damage นี่วงแหวนที่2วงแหวนที่2เนี่ยช่วงล่างจริงอัตราการรักษาเพิ่มขึ้น 18% แต่ถ้าเป็นวงแหวนงูครับศัตรูในตำแหน่งได้รับ damage ถาวรเลย 18% คืออีกฝ่ายโดน damage แรงขึ้น 18 เปอร์ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยส่วนตัวผมมองว่าวงแหวนงูอาจจะดีกว่า ตีบอส แล้วก็ไปเจอศัตรูที่อยู่ตรงหน้าเราอะ damage แรงขึ้นเลย อันเนี้ยส่วนตัวผมมองว่าฮิวอาจจะไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่สำหรับอาถังซานไปเปลี่ยนเป็นวงแหวนงูน่าจะดีกว่าเห็นปะมันไม่เหมือนกันนะในการอัปเกรดตัวละครเพราะว่า status ไม่ว่าจะเป็นแบบ 10,000 ปีเนี่ยสายไหนก็ตาม status พื้นฐานมันเท่ากัน เพราะว่าเราสามารถหลอมขึ้นขั้นเท่ากันได้ status มันเหมือนกันหมดเลย แต่เอฟเฟกมันไม่เหมือนกัน มันจะวัดกันที่ตรงนี้ครับ damage แรงขึ้นไม่แรงขึ้นอะไรยังไง มันอยู่ที่ตรงนี้เลย เราต้องมาดูด้วย แล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยสามารถใส่ได้ 5 วงแหวนสูงสุดแล้ว แล้วก็จะมีการเลื่อนขั้นปัจจุบันสูงสุดน่าจะ 50,000 ปี แล้วในอนาคตเนี่ยต้องเอาวงแหวน 50,000 ปีเลื่อนขั้นเป็นแสนปีอีกทีหนึ่งอันนี้คือการเลื่อนขั้นวงแหวนนะประมาณนี้นะครับ แล้วกระดูกวิญญาณนะครับ อันเนี้ย เป็นอีกหนึ่งสิ่งใน end game
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สิ่งภายนอก
เพราะว่า status เนี่ย
แต่
ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร
มันจะ
ข้าจะเผชิญหน้าเสมอ
ไม่เหมือนกันเพราะว่าอันนี้ สังเกตครับเป็นตัวของกระดูกวิญญาณ กิจกรรมใช่ไหมมันจะมี status สีแดงคือตันแล้ว เลือด 3,000 พลังโจมตี 1,700 อัตราคิ อัตราต้านทานคิ damage อัตราคิ แล้วก็บางชิ้นเนี่ยจะเป็นพวกเลือด cri damage พลังโจมตีเห็นไหม status มันไม่เท่ากัน หลักๆเลยเนี่ยเราต้องมาดูที่ status ตัวเนี้ยเป็นหลัก แล้วก็การใส่เซตเนี่ยนะครับแต่ละเซตเขาก็จะมีแนะนำ2เซต อันนี้เป็นเซตอสรพิษม่านโถหลัวเซตแมงมุมหน้าคน สิ่งที่แตกต่างกันคือตรงนี้ถ้าโจมตีศัตรูที่เลือดสูงกว่า 40% cri damage แรงขึ้น 50 เปอร์ตัวนี้ถ้าโจมตีศัตรูที่เลือดต่ำกว่า 60% ทำ damage ได้สูงสุดเพิ่มขึ้น 35% ประมาณนี้ status แต่ละอันก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าผมแนะนำเลยนะ ถ้าเป็นสายโจมตีเนี่ยเซตงู ถ้าเป็นสาย support สายป้องกันเซตตัวนี้ อสูรกิเลนลด damage ที่ได้รับ 7% ต่อพันธมิตร 1 คน สูงสุด 6 คนก็เป็น 42% เนี่ยเห็นไหมเนี่ยใส่เป็นกิเลนหมดเลยครับ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าสมมุติเป็นตัวละครพิเศษอย่างเช่นเพิ่มเลือด สร้าง barrier ให้เพื่อนตามพลังชีวิตสูงสุดของตัวเอง อย่างเช่นปอไซซีอย่างเงี้ยก็จะมีเซตเสือเงา ทุกๆ turn เนี่ยจะเพิ่มเลือดให้ตนเอง7%สามารถทับซ้อนได้สูงสุด 28 เปอร์ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเอามาให้ปอไซซีก็จะสามารถสร้าง barrier ให้เพื่อนเยอะขึ้นได้ด้วยอันเนี้ยเป็นเซตที่อัปเกรดของเขาเพิ่มขึ้นมา แล้วก็การตีบวกก็มีผลครับ การตีบวกเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทุกๆ 4 ขั้น สังเกตเริ่มต้นมาถ้าเรายังไม่ตีบวกจะไม่ปลดล็อกเอฟเฟกต์พวกนี้ มันจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อตีบวก 4 8 12 16 20 จะไล่มา เพราะฉะนั้นบางเซตตัวเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเลเวล4เลเวล8เลเวล12 ถ้าเรายังไม่ตีบวกอุปกรณ์ให้มันถึงขั้นเนี่ย ก็จะไม่ปลดล็อกเอฟเฟกต์พวกนี้ ประมาณนี้นะครับในส่วนตัวของการอัปเกรดตัวละครแต่ละตัว แล้วก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาด้วยก็คือจะเป็นวิญญาณยุทธปลดล็อกวันที่ 3 ของเกมเปิด
ที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สิ่งภายนอก แต่เป็นปีศาจในใจของเราเอง
วิญญาณยุทธเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเป็นสาย ฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเอาแค่อันเดียวพอ เพราะว่าการปลดล็อก 1 ขั้นเนี่ย มันจะได้ใช้ skill ปกติแล้วก็คือ turn ที่2เนี่ยเขาจะใช้ skill วิญญาณยุทธก็คือถ้าเป็นถังซานก็สร้าง damage ทั้งทีม พร้อมกับเพิ่ม damage ครั้งนี้ 40% cri damage เพิ่มขึ้น 30% นาน 2 turn ใช่ไหมถ้าเป็น 2 ดาวเนี่ยก็ damage cri ถังซานถาวรเลย 30 เปอร์ แล้วก็ถ้าเป็น 3 ดาวก็ตัวของทุกๆ เกรดวิญญาณยุทธเนี่ย 10 แต้ม cri damage เพิ่มขึ้น 4%ทับซ้อนได้สูงสุด 80 เปอร์ เพราะฉะนั้นถังซานต้องวิญญาณยุทธเต็ม 200 ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเป็น 4 ดาวเนี่ยลด damage ที่ได้รับ 20%ถาวร แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ย 5 ดาว ปกติแล้ว skill วิญญาณยุทธเนี่ยจะ cooldown 2 turn ถ้าอัปเกรดมาเป็น 5 ดาว จะใช้วิญญาณยุทธใน turn ที่ 2 turn ที่ 3 จะใช้ต่อ turn ที่ 4 จะใช้ต่อ มันจะใช้ได้ทุก turn เลยถ้าเป็นปกติเลย ถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยอัปเกรดถึง 1 ดาวใช่ไหมจะใช้ใน turn 2 turn 4 turn 6 turn 8 ถ้าอัพถึง 5 ดาว turn 2 turn 3 turn 4 turn 5 turn 6 ใช้หมดเลย มันจะแตกต่างกันที่ตรงนี้ แต่ส่วนตัวผมมองว่าอัพแค่ 1 ก็พอครับ ถ้าเป็นสายฟรี ผมก็จะปลดล็อกแค่ 1 แล้วก็จะเอามาใช้ให้ครบ 5 ตัว ถังซาน เสียวอู อาถังซานแม่ถังซานมานาศูนย์ผมจะเล่นแค่นี้ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นสายเติมหน่อยก็อัปเกรดมาสุด มันก็จะเก่งกว่าคนอื่นนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับเนาะแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าถ้าอัพถึงแค่ 3 ดาวก็คุ้มแล้ว เอามาปลดล็อกเอฟเฟกต์พิเศษพอนะครับ เพราะว่าการอัปเกรดเนี่ย ได้มา 1 ดาวคือ 1 ชิ้น จะอัปเกรดเป็น 2 ดาวต้องใช้อีก 1 ชิ้น จะอัปเกรดเป็น 3 ดาวต้องใช้ 2 ชิ้นเป็น 4 แล้วนะ จะอัปเกรดเป็น 4 ดาวต้องใช้ 3 ชิ้นเป็น 7 จะอัปเกรดเป็น 5 ดาวต้องใช้ 4 ชิ้น กลายเป็น 11 หลักๆ เลยถ้าจะอัปเกรดให้ 5 ดาวต้องใช้ 11 ชิ้นนะประมาณนี้นะครับแล้วคราวนี้ตัวละครเนี่ยเราจะอัปเกรดมันตันแค่เนี้ยทั้งหมดแล้ว แต่จะเก่งกว่าคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอัปเกรดตัวละครเนี่ยถึง 5 ดาวเพชรแล้วใช่ไหม มันจะตันแล้ว แต่ว่าเรายังสามารถใช้เศษเนี่ยในการอัพ status ให้ทั้งทีมได้ด้วย โดยไปที่ระบบสำนักและไปที่ไฟล์ ถ้าตัวละครเนี่ย เราได้มาอีก 1 ตัวจะได้ 60 เศษ เราสามารถใช้เศษ 30 เศษในการอัพ status เพิ่มขึ้นมาถาวรทั้งทีม มันเพิ่มขึ้นแค่นิดเดียวนะ damage ไอ้ป้องกันเนี่ยจาก 828 กลายเป็น 840 อ่ะ เพิ่มขึ้นประมาณแค่12 แต้ม เห็นไหม แต่อย่างที่บอกครับ มันจะเกินกว่าคนอื่นไง เพราะฉะนั้นปกติเริ่มต้นมาถ้าอัพ15 ดาวอ่ะ ถ้าอัพถึง 5 ดาวเพชร มันจะได้ประมาณ 15 เลเวล อันนี้คือ 22 21 ละ อันนี้คือต่างกันเลยนะครับ ตรงนี้เลย ยิ่งได้ตัวซ้ำ ID คุณยิ่งเก่ง ไม่เท่าไหร่ครับมันจะมีระบบตัวนี้ที่เข้ามาก็คือเป็นตัวนี่แท่นบูชาแท่นบูชาเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันจะปลดล็อกตอนเลเวลเท่าไหร่น่าจะประมาณ30กว่า36มั้งจะปลดล็อกตัวนี้ ตัวเนี้ยหลายๆคนเนี่ย อาจจะพลาดเพราะว่ามันจะใส่แล้วเพิ่ม damage ของธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุแสงธาตุมืดซึ่งตัวละครที่เอาเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ดาวเยอะๆใช่ไหมแต่ละธาตุเนี่ยมันก็จะบวก damage เยอะขึ้นด้วยแต่ มันจะมีปลดล็อกตรงนี้คุณสมบัติ เป็นตอนเลเวล 44 มันจะมี Attack ป้องกัน เลือด อัตราบล็อกอัตราคีซึ่งตัวนี้จะบวกให้ทั้งทีม เพราะฉะนั้นผมบอกให้คุณเดียโบเนี่ยเอาตัวละครที่บวกดาวเยอะๆจากพวกนี้ตอนแรกนะเพราะว่ามันจะบวกเฉพาะธาตุนั้นๆอย่างเช่นถังซานอย่างเงี้ยดาวเพชรแล้วแม่ถังซานพวกเนี้ย ให้เอามาใส่เป็นพลังโจมตีพลังป้องกันพลังชีวิต เพราะว่ามันบวกให้ทั้งทีมครับ status บวกทั้งทีมพลังโจมตี 23% พลังป้องกัน 18% พลังชีวิต 20% อันนี้บวกทั้งทีมแล้วตัวเนี้ย2อันเนี้ยไม่ต้องไปสนใจมันเอาไปใส่ให้ธาตุ ถังซานก็เป็นธาตุน้ำใช่ไหม ในอนาคตนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นแบบเนี้ยมันจะดีกว่าเพราะตอนแรกเนี่ยตรงเนี้ยเราจะปลดล็อกเอาตัวละครที่เก่งๆเข้ามาเนาะแต่พอเราเลเวล44ปุ๊บเราจะถอดตัวละครเก่งๆจากตัวนี้มาใส่3อันนี้ พลังเนี่ยจากตอนแรก8ล้านมั้งไอดีคุณเดียโบแค่เปลี่ยนตัวละครจากข้างบนเนี่ยมาใส่ข้างล่าง3อันเนี้ยพลังเพิ่มขึ้นอีก700,000 เยอะมากๆนะครับอันนี้หลายๆคนอาจจะพลาดผมเลยมาบอกนะครับและสุดท้ายเลยเนี่ยมันจะมีตรงนี้แต่ยังไม่ท้ายสุดนะคัมภีร์ตัวเนี้ย จะได้จากการผ่านด่านเนื้อเรื่อง มันจะบวก status เยอะมากเป็นหมื่นเป็นแสนเลยในอนาคตนะครับช่วงแรกๆอาจจะพัน สองพัน 10,000ปัจจุบัน ID คุณเดียโบเนี่ยทุกครั้งที่อัพเนี่ย40,000เดี๋ยวในอนาคตก็เป็นแสนครับเพราะว่ามันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ และมันสามารถหาได้จากการที่เราเนี่ยไปซื้อของในตัวนี้ เห็นไหมนี่ถ้าพันธมิตรทุกคนเนี่ยนะครับเข้ามา เรียกได้ว่าต่อรองราคาจากราคา 1,800 เนี่ยเหลือศูนย์และอันนี้เหลือศูนย์นะมันจะได้ทุกวันวันละ20ม้วนปึ๊บเข้ามาปึ้ง ได้20ม้วนเลย พลังเราก็จะอัพโดดไปกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นการมีกิลดีเนี่ย ค่อนข้างได้เปรียบ อันนี้เพิ่มขึ้นมาทุกครั้งที่อัพ 6,000 ใช่ไหมผมอัพไปกี่ครั้งตึ๊ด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 แล้วถ้าอัพเกรดตรงนี้อีกมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมแล้วมันจะมีอีกวิธีหนึ่งแต่ว่าเป็นสลับสายเติมเนาะก็คือไปที่ตัวเอกนะครับแล้วก็อันนี้อาจจะต้องเติมหลักแสนก็คือศาสตราเคียวปีปิตงนะครับมันจะสามารถก๊อป item พิเศษได้ อันนี้ก๊อปได้วันละ20ชิ้นแม่งโคตรโกงแต่ต้องเติมประมาณ 130,000 อันเนี้ยร้านบริหารที่เข้าใจว่าสายเติมเท่านั้นเราตัดทิ้งไปนะครับและสุดท้ายเลยที่จะเพิ่มพลังและแตกต่างจากคนอื่นมากๆคือไม้ตายนภา ตัวเนี้ยจะเป็นสิ่งที่แตกต่างกันมาก สามารถฟาร์มได้จากเส้นทางโต้หลัว ทุกวันนะนี่ทุกวันมันเป็นรางวัล AFK นะครับ ยิ่งไปด่านได้สูงขึ้นรางวัล AFK ก็ยิ่งเยอะขึ้น ประมาณนี้ แล้วเราเอาของเนี่ยไปอัพตัวนี้ ซึ่งการอัปเกรดเนี่ยมันจะได้แต้มตัวนี้เห็นไหมมันจะเป็นแต้มหยินหยาง เอามาอัปเกรดอันข้างล่างครับ ตัวนี้จะเพิ่มพลังโจมตี ที่ damage ลด damage ที่ได้รับ อัตราฟื้นฟูเลือด ซึ่งตัวเนี้ยจะค่อนข้างดีมากๆ เมื่อเราลงมือเนี่ยมีโอกาส 45% ที่จะฟื้นฟูเลือด 10% ให้ตนเอง เพราะฉะนั้นมันจะไม่จำเป็นต้องมีตัว support เลยด้วยซ้ำอันนี้ทุกครั้งที่ลงมือก็มีโอกาส 50%ที่จะเพิ่มพลังโจมตี 20 อันนี้ 75% มันขึ้นอยู่กับขั้นในการอัพครับ สูงสุด 10 ขั้น เห็นไหม 100% เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันบวกทั้ง status ทั้งเอฟเฟกต์พิเศษ มันจะต่างกันจากตรงนี้มากๆ มากๆจริง ๆ เลย แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่แพงที่สุดแล้ว แพงมากๆนะครับในการซื้อของมาอัพ หลักๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันจะประมาณนี้ในวันที่ 4 ของ ID คุณเดียโบเลยพลังประมาณ9ล้าน2จากการอัพพวกนี้แหละทั้งหมดนะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการเปิดกาชาแหละ การเปิดกาชาเยอะๆเนี่ยนะครับ มันจะได้ตัวละครซ้ำใช่ไหม เมื่อเราอัปเกรดตัวละครซ้ำนะครับ ดาวยิ่งเยอะ มันก็เอาไปใส่กับระบบคอลเลกชันหนังสือไฟล์เนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะได้ status เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะมากๆเห็นไหมเนี่ยจากเลเวล25 ไปเลเวล26เนี่ย 19%กลายเป็น 20 เปอร์ status มันก็จะห่างกันขึ้นห่างกันขึ้น ทุกครั้งที่เราอัพโปรไฟล์เนี่ยเลเวลมันก็จะแบบอัปเกรดขึ้น status เยอะขึ้น มันจะต่างกันที่ตรงนี้ด้วย ใครเปิดกาชาได้เยอะก็อาจจะเก่งกว่า มันเป็นเน้นเก็บคอลเลกชันนะครับ ก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็สำหรับที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็กดแชร์ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ